อาคิด เลือกปืนผิดเย่ สัตว์เลย มาเด้ ขอแบบเบิ่มเบิ่มคือลึกคือลืออะ ตายเฉย โอ้โอ้โอ้เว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  อะ บุกเลยสิครับรออะไร เอ้ยมัน เฉียดหัว โอ้โหดินเต็มหน้าแล้วก็ตาย What the fuck เดินเข้าไปแล้วพูดว่า ปัดซ้าย บาดี มึงก็อีกคน มาให้หมด ใครเปรี้ยวมาก มา สวย เดินหน้าเร็วๆ ไอ้พวกช้า มา สวย อ่ะ มันจบลงแล้ว ด้านหน้าไปแนวหน้าหมดเลยอ่ะ จัดดิ มันต้องโดน เออ แล้วก็โดนตัวเอง ไปเสือน้ำหน้า อันแน่ชอบเล่นเครื่องเหรอ เอ๊ะเอ๊ะ จัดมาดิ คอมเมนต์โคตรน่ารำคาญเลยเอาออกดิ เกะกะ ว่ายเป็นตายยาก อันแน่ เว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 ไม่มีที่กำบังเลยชิบหายเออ โอเคหัวหน้าสั่งละ เปรี้ยวมากเหรอ โอ้โหย เต็มหน้าเลย โคตรน่ากลัวเลย เออ ตายอีกแล้ว Are you okay? เอ๊ะไปเถอะช่างแม่งนะ
แน่ จ้า